สวัสดีครับ วันนี้รายการเอมินทีวี จะมานะ รีวิวตัวสินค้า ตัวนี้จะเป็นจริงๆอ่ะมันช่วงนี้เขากำลังฮิตเรื่อง พวกกางเกงเรียกเหงื่อ เนาะก็คือเหมือนใส่แล้วร้อนออกกำลังกายแล้วช่วยเผาผลาญ อันนี้ผมสั่งอันนี้ตัวนี้มาตัวนี้เป็นเข็มเหมือน belt อะครับ เข็มขัด ตรงนี้จะใส่เฉพาะตรงหน้าท้อง ที่สั่งมาเป็นไซส์ XL ผมดูแล้ว ว่าผมต้องใส่ XL แน่นอน ผมจะเอามา test ดูว่า มันสามารถช่วยเราได้จริงไหม ทีวีก็โฆษณาเยอะครับ กางเกงเรียกเหงื่อตัวนี้ คล้ายๆครับ ตัวนี้สินค้าน่าจะเหมือนกับทีวีแหละครับ ถ้าได้ผลมาโอเค จะสั่งเข้ามาขาย ยังไงเพื่อนๆก็อุดหนุนกันได้เนาะ ผมว่ามันจะช่วยคือ ส่วนประกอบในตัวของผ้าเนี่ยไม่แน่ใจว่ามัน มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวศึกษามาแล้วจะมารีวิวอีกทีหนึ่ง แต่นี้จะดูตัวสินค้าก่อนละกัน ข้างในจะเป็นผ้าเป็นเนื้อสี เขียวเหลืองเหลืองอมเขียว เนาะข้างนอกเป็นสีดำตัวนี้ ก็ XL เอวน่าจะอยู่ประมาณ 30 ถึง 36 ประมาณนี้ครับใส่ได้ผมลองแล้วมันก็อึด แน่นๆไม่อึดอัดมาก คือ จุดประสงค์มันจุดขายมันก็คือว่าใส่แล้วออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายก็ได้ ทำงานอยู่ที่บ้านแล้วก็ใส่ มันจะช่วยเผาผลาญเร่ง การเผาผลาญของเราเองปกติถ้าเราวิ่งเนี่ย การเผาผลาญมันก็จะเฉพาะนิดๆหน่อยๆก็คือถ้าเราโดน อะไรเงี้ยเหงื่อมันก็ไม่ค่อยออกใช่ไหมครับอันนี้มันจะช่วยเรื่องเหงื่อมันจะออกมามากกว่าปกติ ก็คือถ้าใส่ปุ๊บเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงว่าพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยจะมีเหงื่อเกาะอยู่ตามผิวหนังมากกว่าปกติที่เราใช้ถ้าเราวิ่งปกติมันก็จะเหงื่อออกมานิดหน่อย ถ้าเราไม่ได้แบบ burn หนักๆอันนี้เท่ากับการ burn แบบหนักๆแต่เราเข้าเปรียบเทียบว่าเรา burn แค่กลางๆมันก็ สามารถ เท่ากับ burn หนักๆได้แล้ว เนาะอันนี้สำหรับคนที่ต้องการ ลดเร็ว ลดเฉพาะจุดส่วนนี้ก็ตรงหน้าท้องกางเกงก็มีตรงถ้าหน้าท้องผ่านยังไงกางเกงกับ ตัวเป็นเสื้อกล้ามหรือชุดชั้นในนี่แหละก็จะผ่านเนาะยังไงเดี๋ยวผม test มาแล้วผมจะมาเอาผลมาให้ดูนะครับขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกด Subscribe ไม่ใช่ Subscribe นะครับหรือติดตามปุ่มสีแดงๆด้านล่างนะครับกดติดตามผมนิดนึงผมจะมีรีวิวดีๆมานำเสนอ ผู้ชมนะครับ รีวิวแปลกๆที่บางคนอาจอยากจะดูแต่คนไม่มีใครมารีวิวให้ดูเนาะยังไงช่วย Subscribe ติดตามผมให้ด้วยเอมินทีวีนะครับ ขอบคุณครับ